เก่าจะตายอยู่แล้วซื้อใหม่เถอะตัวไม่กี่ร้อยเอง
เงินไม่กี่ร้อยเดี๋ยวนี้ก็หายากนะมุด เก็บไว้กินข้าวดีกว่าเดี๋ยวนี้อาหารจานละเกือบร้อยอ่ะบางทีไม่อิ่มด้วย
เดี๋ยวมูซื้อให้ก็ได้นะ
สายเปย์เหรอฮะเราอ่ะ ไม่เอาหรอกมุดเก็บเงินไปให้แม่ดีกว่า
เอ้าพี่กบิน วันนี้งานหนักเหรอดูเหนื่อยจัง
ก็หนักทุกวันละ
เออมาก็ดีเลยออนเขามีโชว์ให้ดู
เฮ้ย โชว์อะไร
ก็ไหนบอกว่าออนจะเตรียมการแสดงอะไรไปโชว์ในงานเลี้ยงที่ทำงานจะให้มุดช่วยเลือกไม่ใช่เหรอ
ฉันให้แค่มุดเลือกไม่ได้ให้กบินเลือก
เอานะ พี่กบินเขาดูเครียดๆลองโชว์ดูถ้าชุดไหนเขาหายเครียดแสดงว่าใช้ได้
ไม่เอา
อายผมเหรอ แล้วทำไมไม่อายมุดอะ
ฉันไม่ได้อายฉันแค่ไม่ได้อยากให้คุณดูสักหน่อย
นี่ขนาดผมคนเดียวยังอายขนาดนี้โชว์ต่อหน้าคนหลายคนคงเอาปี๊บคลุมหัว
อย่ามาดูถูกฉันนะสมัยเรียนอ่ะฉันได้รางวัลเยอะแยะนะบอกไว้ก่อน
นี่ไงงั้นโชว์เลย
อย่าไปยุเลยมุดคนปอดแหก
ฉันไม่ได้ปอดแหก
อ่ะถ้างั้นก็โชว์ดิ
ก็ ถ้าฉันโชว์ตอนนี้เดี๋ยววันจริงไม่มีอะไรโชว์ขึ้นมาจะยุ่งนะยะ
ปอดแหก
ที่ยังจะรอยังจะรอฉันไหม แม้ว่าเรานั้น ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ